สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด มีนาคม หกแปด อ่ามาอาจารย์จะให้แบบเพิ่มเติมนะครับ เป็นแบบไส้เตาเผาถ่านไร้ควันเตาดินขนาดใหญ่ ใหญ่ขนาดไหนก็ได้ แต่อาจารย์ให้อยู่ในความกว้าง ประมาณสองเมตรครึ่งนะ สูงสามเมตรครับเตาอาจารย์ แล้วก็ไส้นี้ก็ประมาณหกสิบเซนพอดีกำลังพอดี เอามาดูกันมาดูกันว่าไอ้มันมีชิ้นส่วนอะไรบ้างในใจกลางเตา นะทำเหล็กให้มันได้แบบนี้นะ เอ่อนี่นี่คือหกสิบเซนประมาณนะครับ แล้วก็มีถังเอ่อสองชั้น ชั้นในชั้นนอกนะชั้นในก็เป็นแบบนี้ห้องเผาไหม้ ห้องเผาไหม้ชั้นล่างเป็นลักษณะนี้ นะครับ มีตะแกรงแบบนี้ตะแกรงอยู่ด้านล่างประมาณนี้ประมาณหนึ่งศอกหนึ่งศอกความลึกนะหนึ่งศอก แล้วก็ จะให้ลึกกว่านี้อีกสักนิดก็ได้นะครับ ประมาณสัก เจ็ดสิบเซน เจ็ดสิบเจ็ดสิบเซน นะครับไม่ถึงหนึ่งเมตรก็กำลังพอดี ส่วนประกอบของห้องเผาไหม้ ห้องแรกห้องแรกให้ดูใกล้ๆหน่อย ห้องแรกก็จะเป็นลักษณะ ทางลมพัดลมเป่าเข้ามาจากท่อสองนิ้ว ขยายมาเป็นสี่นิ้วหรือว่าห้านิ้วอาจารย์ใช้ท่อห้านิ้วเพราะว่ามีผู้บริจาคมานะครับผู้มีจิตเมตตานะครับช่วยสมทบทุนในการสร้าง อาจารย์ต้องขอแล้วต่อไปอะเนาะช่วยกัน ออกทุนมาหน่อยอาจารย์จะได้มีเงินมาทำตรงนี้ครับ สร้างสิ่งประดิษฐ์เนี่ย เนี่ยเจาะรูอย่างนี้ด้านล่างท่อใจกลางนะแล้วก็เจาะรูด้านบนอีกสองแถวเนี่ยมันบังก็ นะจริงๆเทคนิคตรงเนี้ยเพิ่มเติมอีกหน่อยได้นะครับก็ยังไม่พูดนะเอามันง่ายๆก่อนแค่นี้มันก็เผาได้แล้วแล้วก็มีวงแหวนอีกหนึ่งวง วงแหวนเนี่ยเอ่อเป็นสแตนเลสนะอันนี้ท่อเป็นเหล็กหนานะครับอันนี้เป็นสแตนเลส หรือจะเป็นเหล็กหนาก็ได้นะเหล็กหนาที่เป็นวงกลมๆได้อย่างเงี้ยมันจะสวยสวยกว่าปูเป็นกล่องไง เป็นกล่องสี่เหลี่ยมองศาองศาของลมอ่ะไม่ดีสู้กลมๆไม่ได้ครับส่วนถังถังอื่น นะด้านนอกนี้ก็เป็นกลมๆตามกันไป ไฟมันจะวนกลมๆนะแล้วก็ท่อนี้คือท่อห้านิ้วนี่ห้านิ้วห้านิ้วนี่ก็คือไว้ส่ง เชื้อเพลิงคือท่อนไม้หรือว่าพลาสติก ต่างๆนี่ ล่วงตุ๊บมานี้แล้วก็มาค้างในตะแกรงนี้มันก็จะลุกเป็นไฟเผาไหม้ตอนแรกจุดเตาแล้วก็จุด ผ้าชุบน้ำมันเอาเศษ เศษไม้กิ่งไม้ใบไม้กิ่งหญ้าเล็กๆเนี่ยใส่ลงไปก่อนนะครับกระดงกระดาษ อาจารย์ใช้ไอ้ลังไข่ลังไข่ใส่รองไว้ก่อนแล้วก็ จุดไฟลังไข่ด้วยดันเข้าไปแล้วก็เอาผ้าเอาชุบน้ำมันแล้วก็ดันเข้าไปเลยลุกตุ่มทีเดียวครับประมาณหนึ่งนาทีไฟลุกควันก็จะไม่มีแล้ว มันตรงนี้มันลุกพอลุกปุ๊บแต่ควันมันมีเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะครับตรงนี้ต้องให้มันลุกตลอดเวลาแล้วก็จะมีห้องห้องลมก็คือท่อสองนิ้วเนี่ยสองนิ้วเนี่ยเป่าลมเข้าไปเนี่ยในท่อนี้และท่อนี้ก็จะเชื่อม มามามา เชื่อมกับไอ้วงแหวนนี้ด้วยก็คือแบ่งนะครับท่อลมสองนิ้วดันลมออกมาแบ่งมาเป็นวงแหวนนี้ด้วยแล้วก็เป็นท่อใจกลางด้วยใช้ใช้พัดลมตัวเดียวกันเลยนะครับจะได้ประหยัดนะครับ ใช้ทีเดียวกันเลยเนี่ยพัดลมตัวเดียวกันสามารถเพราะว่า วงแหวนนี้เราใช้แต่ด้านบนอย่างเดียวด้านล่างไม่ต้องใช้แล้วยกเลิก ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์เป็นแบบที่ อาจารย์ค้นคิดมาเนี่ยคิดว่า มัน ตอนนี้นะเท่ากับดีที่สุดเลยนะดีที่สุดและง่ายที่สุดแล้ว ส่วนการการใส่เชื้อเพลิงเนี่ยอาจารย์จะใส่ทุกสามนาที หรือว่าห้านาทีใส่ครั้งนะมันก็เหนื่อยแต่ก็ค่อยใส่ไปเรื่อยๆมันก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่มันต้องนั่งคุมไง อาจารย์ก็จะเปลี่ยนให้เคยคิดมาต้องนานแล้วแต่มันต้องทำแบบก่อนเนี่ยเพราะฉะนั้นแบบพิมพ์เขียวก็ต้องออกมาก่อนก่อนที่จะทำเตาจริงอ่ะมีแบบอันนี้ให้แบบไปเลยใครจะทำก่อนอาจารย์ก็ได้นะ อันนี้คือถังถังเหล็กนะจะเป็นถังสองร้อยลิตรก็ได้เป็นถังอะไรก็ได้นะ ถังที่จะใส่แกบ ใส่แกบลงไปนี่นี่ ใส่แกบแล้วก็ สามารถจุดไฟได้จุดไฟได้แล้วก็เราก็เติมลมไปตรงนี้นะตรงนี้จะเปิดรูเจาะรูพุนๆใต้ถังเนี่ยให้อากาศมันเข้าแล้วก็มันลุกไหม้ ทีนี้เราจุดไฟจุดจากด้านบนแล้วก็ฝานี่ครอบนี่ตรงนี้เป็นวงวงแหวนทราย พอฝาครอบปุ๊บมาไม่ต้องไปบิดเกลียวไม่ต้องทำอะไรเลยมันไวมากนะเรื่องเกี่ยวกับทรายที่อาจารย์ทำเนี่ย นะมันดีมากฝาครอบครอบปุ๊บพอครอบปุ๊บก็ ควันแก๊สไม่ออกแล้วแอสก็จะวิ่งไปนี่เพราะว่าเราฉุดถูกฉุดด้วยพัดลมตัวเดียวกันเนี่ย มันจะฉุดแก๊ส ทีนี้ถังใหญ่ใช่ไหมพอเราเป็นถังใหญ่เนี่ยเราก็จุดไฟแก๊สมันก็จะออกมาตรงนี้มันดันขึ้นบนไม่ได้ทะลุไปไหนไม่ได้มันก็จะต้องโดนฉุดไปทางนี้อย่างเดียว แก๊สนี้ก็คือแก๊สที่มันเอ่อเป็นแก๊สติดไฟได้แล้วเอาไป มีหลายท่านเอาไปใช้ในครัวเรือนได้คือสามารถตั้งกระทะตั้งกระทะตั้งเตาได้นะส่วน อาจารย์ไม่มีแกบไม่มีอะไรอาจารย์เปลี่ยนตรงนี้เป็นถ่านถ่านป่นใส่เข้าไปเลยครับให้เต็มเลยถ่านป่นแทนแกบแต่ถ้ามีแกบมันก็ถูกกว่าถ่านเนี่ยก็ใส่เข้าไปแล้วก็จุดไฟ จุดไฟแล้วก็มันจะได้แก๊สแก๊สผสมกับลมมาแล้วก็เป่าออกท่อต่างๆเนี่ย แทนที่จะท่อมีแต่ลมออกมาเฉยๆกลายเป็นแก๊สออกมาด้วยทำให้การติดไฟลุกติดไฟนี่ดียิ่งขึ้นส่วนเชื้อเพลิงนี้เราก็ใส่ตามปกติครับใส่เพิ่มเติมไป นะครับใส่เพิ่มเติมไปก็ไม่ต้องมากแล้วมันมีตัวนี้เสริมนี่แหละคือสุดยอดเลยของเตาเผาถ่านไร้ควันตรงนี้ก็สามารถกำจัดควันได้ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันยังไม่หมดดี มาชั้นที่สองชั้นที่สองอาจารย์มีอยู่แล้วนะ อาจารย์เพียงแต่ทำถังตรงนี้นะอีกหนึ่งถังถังตรงนี้ทำไว้ทำอะไร ถังตรงนี้เอาไว้ใส่ถุงพลาสติกอย่างเดียวนะเป็นถังเล็กๆเนี่ยไม่ถึงไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเตานี้หรอกนะเป็นประมาณเนี้ยแล้วก็ต่อ รูให้มันเข้ามาวงแหวนวงที่สองข้างบนเนี่ยวงแหวนวงที่สองต่อรูเข้าไปถุงพลาสติกถูกถูกความร้อนจากข้างล่างเนี่ยเผา เผาปุ๊บ ไอแก๊สถุงพลาสติกเนี่ยมันไม่ไปไหนเอาถุงสะอาดนะถุงพลาสติกสะอาดสะอาดเลยต้องคัดนะคัดให้สะอาดที่สุดเพราะว่าจะได้มีไม่มีขี้ตะกอนมีขี้ตะกันนะ ส่วนถังนี้ถังนี้ก็ควรจะ มีการทำความสะอาดได้ก็ไปคิดเอาทีหลังก็แล้วกันนะแต่ส่วนใหญ่มันแทบจะไม่เหลือเลยมันจะหายหมดถ้าถุงสะอาดนะถุงสะอาด นี่ก็จะไม่มีขี้ตะกันไม่มีผงอะไรทั้งสิ้นมันจะระเหยกลายเป็นน้ำมันหมดเลยเป็นไอไอเขาเรียกไอแก๊ส ไม่ต้องไปทำไอ้เตา เตาไอ้เรียกว่าแปลงถุงพลาสติกเนี่ยให้เป็นน้ำมันแล้วเอาน้ำมันมาเผาถ่านไม่ต้องครับตรงเนี้ยใส่อัดให้แน่นๆเลยไม่ต้องใส่ทีละชิ้นละใส่ใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเต็มแล้วก็ใส่ใส่ใส่ไปเรื่อยๆใส่เติมได้นะเพราะตรงนี้เรามีจุกปิดมีปิดก็ใส่ได้เรื่อยๆเลยใส่เรื่อยๆพอเราสะใจแล้วเราก็ปิดฝาตรงนี้ซะปิดฝานี้ตรงนี้ถังนี้มันทำงานอัตโนมัติแล้ว มันก็จะเป่าแก๊สมานี่แล้วแก๊สมันก็จะพ่นขึ้นมาเป็นไฟท่อนที่สองนะไฟท่อนที่สอง ส่วนตรงนี้อาจารย์ยังไม่ได้วาดตรงนี้อาจารย์ จะมี ท่อ ท่อห้านิ้วเหมือนกัน ท่อห้านิ้วมาตรงเนี้ย ท่อห้านิ้วสำหรับเติมเชื้อเพลิงได้ไงอาจารย์อาจารย์จะเติมเชื้อเพลิงมาแล้วตรงนี้จะมีตะแกรง ตะแกรงที่ที่ทำเป็นซิกๆไว้เพื่อลองลองเชื้อเพลิงที่ที่อาจารย์ใส่ตรงนี้นะ เพื่อเสริมในตอนที่ว่าจะเร่งแก๊สไม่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 เร่งก็ได้นะไม่เร่งก็ได้ว่าอาจารย์ครั้งที่แล้วก็ไม่ต้องเร่งนะแต่ถ้าทำก็ทำตะแกรงไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่เชื้อเพลิงมาตรงนี้มีผลประโยชน์ตรงไหนก็คือว่าเวลาแก๊สมันออกเยอะๆอาจารย์จะปิดหัวเตาตรงนี้ครอบสนิทแล้วควันมันออกไม่ได้แก๊สมันออกไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เตาระเบิดอาจารย์ก็จะระบายออกช่องนี้แทนพอระบายออกช่องนี้อาจารย์ก็จะมีถังดัก ถังดัก กำจัดควันขั้นสุดท้าย ขั้นหรือว่าแก๊สไปอย่างนี้ควันวนมานี่แล้วมันก็จะมันมาถูกเตา เตาพิเศษเนี่ยเตากำจัดควันเนี่ยนะเป็นระบบเหมือนเตาชีวมวลเดี๋ยวให้ดูนะครับตรงนี้ชุดหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะอธิบายไอ้ไส้ในก่อน ตอนนี้ก็เก้านาทีกว่าแล้วนะไหวนะครับติดตามกันไปนะแล้วก็ไปถอดแบบกันเอาอาจารย์ไม่ได้ตังค์สักสลึงเดียวนะไม่ได้ตังค์เลยนะเนี่ยลง YouTube ก็ไม่เอาตังค์แล้วครับเพราะมันผิดเรื่อยขี้เกียจขี้เกียจแก้นะครับก็ไม่เอาตังค์อะให้ให้เป็นวิทยาทานไปเลยนะครับแจกแบบไปเลยนะจะได้ไปช่วยกันทำให้โลกเราดีขึ้นครับประเทศเราก็ดี นั่นไม่ต้องกลัวผิดกฎหมายเลยเผาถ่านไม่มีควัน เนี่ย ก็มันชุดนี้มันก็จะกำจัดควันได้อีกได้อีกส่วนหนึ่งแล้วส่วนควันที่มัน ควันที่มันอยู่ในเตาเผาถ่านนะ นะอยู่ในเตาเผาถ่านอันนี้นี่วาดผิดนะ อืมตรงนี้มันก็จะต้องเป็นสมควรที่ว่ามันจะต่อจาก ภายนอกได้ก็คือว่า ท่อท่อแปดนิ้วเนี่ยมันจะต่อจากไอ้ตรงที่เราเก็บเราเอาไม้มาวาง เผาถ่านด้านนอกด้านนอกใจกลางเนี่ยนะแล้วก็ให้มันวนเท่ากับแปดนิ้วไปเลยแล้วก็วนข้างล่างก็คือจะกี่ท่อก็ได้ นะท่อละสี่นิ้วก็สองท่อกับแปดอาจารย์ใช้แค่สามท่อใช้เพิ่มไปอีกห้าห้านิ้วด้วยนะสามท่อไปเลยก็มากกว่าแปดอีกด้วยซ้ำเพื่อให้ควันเนี่ยมันวิ่งวนกลับเข้ามานี่ลงมานี่ลงมานี่นะทับอยู่ข้างล่างเห็นไหม แล้วก็กลับเข้ามาที่ก้นเตาแล้วก็มุดขึ้นมามาเข้าที่ตะแกรงนี้มาเผาใหม่ไงเป็น infinity ก็คือปิดฝาตรงนี้แล้วเนี่ยควันมันจะวนเป็น infinity ส่วนที่มันจะออกอาจารย์ก็ต้องเปิดให้มันออกบ้างก็มันจะมาออกอันนี้แล้วขึ้นตะเกียง ตะเกียงถือว่าเป็นตะเกียงก็แล้วกันเอ่อถือว่าเป็นเตาแล้วกันอ่ะเตาเชื้อมวลอ่ะจะว่างั้นก็ได้นะแต่มันเป็นระบบพิเศษของอาจารย์เนี่ย ที่ว่ามันจะเผาควันที่มันจะเล็ดลอดออกอีกเผาให้เกลี้ยงเลยให้เกลี้ยงตรงนี้ ส่วนมาดูตรงหัวเตา หัวเตาที่ที่แต่เดิมนะเราก็จะเปิดเปิดให้ควันมันขึ้นมาแล้วก็ให้มันผ่านรังผึ้งนะตรงรูล่างด้วยรูรอบเลยด้วยให้มันเยอะๆนะให้เป็นรูเล็กๆนะรูเล็กๆอันนี้เป็นถังเหล็กถังเหล็ก จะทำเอาก็ได้ใช้ถังแก๊สต่อกันเอาก็ได้นะครับแล้วก็เจาะรูความหนาหรือว่าจะม้วนเหล็กมาอย่างเงี้ยให้มันเป็นรูปอย่างนี้เลยสวยกว่าก็ทำมาเลยแล้วก็มีฝาครอบมีทรายปิดตรงนี้ฝาครอบจึ้งปิดตรงเนี้ย ควันมันจะออกมาแล้วเหล็กตรงนี้มันร้อนมันร้อนมันแดงมันก็จะเผาไหม้ควัน นะเวลาเราเปิดฝาควันก็จะไม่มีแต่อาจารย์จะเปิดฝาเป็นบางครั้งฝาเนี่ยจะเปิดเป็นบางครั้งแต่ตอนสุดท้ายเลยที่ควันบ้าออกแก๊สออกมากมายจริงๆเลยเอาไม่อยู่แล้วแค่ระบบเนี่ยไม่ได้เราจะต้องเปิดฝาตรงนี้ พอเปิดฝาตรงนี้ปุ๊บนะก็คือเผาไปแล้วประมาณประมาณเจ็ดชั่วโมงนะเจ็ดชั่วโมงเขาเรียกว่าแก๊สในตัวมันขายมากจนไฟสามารถติดได้เองนั่นแหละ คือมันจะรู้เพราะมันเป็นเตาดินมันจะซึมอยู่ด้านข้างเนี่ยตะทุรอยรั่วรอยแตกเตาทั่วเลยแล้วมีกลิ่นแสบเหม็นแสบจมูกนั่นแหละแก๊สมันมาเต็มที่เราต้องเปิดเปิดนี่แหละสมควรเปิดพอเปิดปุ๊บเนี่ย ระบบมันก็จะทำงานก็คือควันมันจะออกผ่านรูนี้พอผ่านรูปุ๊บตรงนี้แหละมันได้ใช้ประโยชน์ตอนนี้ตอนนี้พอควันอะควันมันไม่ออกตรงนี้แต่ตรงถังตรงเนี้ยถังตรงเนี้ยอาจารย์มันมีรูเปิดอยู่นะตรงเนี้ย รูเปิดรูเปิดเอ่อไม่ไม่ได้ปิดสนิทไงคือว่าข้างบนเนี้ยไม่มีปิดสนิทนะ จะเปิดจากไม้เนี่ยให้มันเลี้ยวเข้ามาในถังนี้ได้นะ ให้มันเลี้ยวมาด้านบนเนี่ยเลี้ยวมาแล้วก็เอ่อขึ้นไปนะ อันนี้เดี๋ยวอธิบายทีก็แล้วกันอาจารย์วาดผิดแล้ว วาดผิดอ่า เอาเอาตรงนี้เอาตรงนี้ให้เข้าใจก่อน แก๊สแก๊สที่มันเข้ามาในนี้นะแก๊สที่มันออกจากการเผาไหม้ชุดเนี้ยมันก็ยังเหลือควันอยู่ดีอะเหลืออีกยังไม่หมดหรอกนะคือมันจะหมดไปเกลี้ยงเลยมันก็คงไม่หมดมันไม่ทันอะนะเพราะเตาเราขนาดใหญ่ มันก็ออกรูนี้แล้วก็ถูกชุดเนี้ยจับไว้ดักจับควันไว้ จะมีระบบไอน้ำอาจารย์ยังไม่พูดในคลิปนี้มันยาวแล้ว ก็ก็ดักจับตรงนี้เสร็จแล้วมันก็จะลุกเป็นไฟปูดพ่นไปเลยประมาณสี่ชั่วโมงแต่อาจารย์ให้มันพ่นแค่สองชั่วโมงอาจารย์ก็ปิดเหมือนเดิมเพราะว่ามันน้อยพอน้อยเอ่อมันเริ่มสะอาดมันไม่ดังแล้วอะที่จริงแล้วดังแก๊สมันดังเพราะมีรูเจาะอยู่แถวๆนี้ด้วยไม่ได้บอกนะในคลิปเนี้ย ก็ก็เอาแค่ไส้มันก่อนเอาแค่ไส้มันก่อน นะครับแล้วก็พอมันดังฟูดมันเบาลงเบาลงแล้วก็แก๊สสะอาดขึ้นไม่ค่อยมีอะไรละแก๊สนี่ก็สะอาด ก็ปิดฝาปิดฝาปุ๊บแก๊สก็จะมาออกท่อนี้ แล้วก็ผ่านตรงนี้เราก็แทบจะไม่ได้เติมเชื้อเพลิงตรงนี้เลย มันก็จะลุกเองเลยตรงนี้นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วต้องเติมเชื้อเพลิงตรงนี้ชุดหนึ่งเดี๋ยว ไปชุดชุดนี้เดี๋ยวติดตามไปคลิปนึงก็แล้วกันนะยาวมากเลยเนี่ย ยาวมากเลย นี่ถือว่าเป็นคลิปที่หนึ่งไส้เตาคลิปที่สองเป็นเอ่อเขาเรียกว่า เป็นเตา ระบบเตาเผาไหม้ควันชั้นขั้นสุดท้ายก็แล้วกันนะ